โอเคนะครับ และแล้ววันนี้ก็มาถึงสักทีนะครับ วันที่ nation ที่ 6 ซึ่งเป็น nation หลัก nation สุดท้ายของ Cardfight Vanguard Format D Standard มันก็มาถึงสักทีนะครับ ซึ่งเป็น format ที่หลายๆ คนต่างรอคอยกันมานานแสนนาน ซึ่งเป็น format ที่หลายๆ คนไม่ว่าจะชายหรือหญิง ก็พร้อมที่จะเปย์ให้กับมันนั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆ คนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า nation ที่ผมจะพูดถึงอยู่มันคือ nation อะไร ใช่แล้วครับ ณ ตอนนี้ Lyrical Monasterio nation ที่ 6 ของ Cardfight Vanguard Format Standard ได้มาถึงในโลกของเราแล้วนั่นเองนะครับ Lyrical Trial Deck 01 นะครับ Ahoy Lyrical Monasterio นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็น deck เริ่มต้นสำหรับ nation ที่ 6 อย่าง Lyrical Monasterio นั่นเองนะครับ รอบนี้นะครับ nation นี้อย่าง Lyrical Monasterio นั้นจะไม่จำกัดเผ่าพันธุ์อีกต่อไปนะครับ เพราะว่านอกจากจะมีแค่เผ่าพันธุ์เงือกที่มีขาแล้วนั่นเองนะครับ ก็ยังมีเผ่าพันธุ์อื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Human Dragon Roy War Beast Vampire และเผ่าพันธุ์อื่นๆ อีกมากมายที่อาจจะโผล่มาในอนาคตนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า Lyrical Monasterio นะครับ ไม่ใช่แค่เงือกอีกต่อไปนะครับ ยังมีเผ่าพันธุ์อีกหลาย ๆ เผ่าพันธุ์ที่พร้อมจะเป็นไอดอลนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเจ๋งมาก ๆ เลยนั่นเองนะครับ ซึ่ง nation นี้นะครับเป็น nation ที่เกี่ยวกับโรงเรียนไอดอลที่ไม่จำกัดเผ่าพันธุ์นั่นเองครับ ซึ่งอยู่บนหลังของปลาวาฬนะครับ เรียกได้ว่าเป็น nation ที่แตกต่างจาก nation อื่นๆพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่า nation อื่นอยู่บนเกาะไง แต่ nation นี้มันอยู่บนวาฬแถมวาฬบินได้นะครับ เรียกว่าเป็น hidden place ที่เจ๋งมาก ๆ เลยนะครับ เหมือนกับร้านที่เป็นผู้สนับสนุนของผมในวันนี้นั่นเองนะครับ ขออ่านสคริปต์แป๊บ Fortuna TCG Cafe and Store นะครับ เป็นร้านที่จำหน่าย Cardgame หลายประเภทเหมือนกันนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Vanguard Watch Watch Battle Spirit Yu-Gi-Oh! OCG Magic the Gathering Pokemon TCG และ Rebirth for You นั่นเองนะครับ โดยวิธีการมาร้านนี้นะครับก็ง่ายแสนง่ายนะครับ เพียงแค่มาที่ซอยเจริญกรุง 109 นะครับ แล้วก็ตรงเข้ามาประมาณ 50 เมตรนะครับ และเข้าไปที่ซอยเจริญกรุง 109 แยก 1 นั่นเองนะ แล้วก็เข้ามาจอดบริเวณลานกว้างทางขวามือนั่นเองนะครับ ก็ถึงแล้วนั่นเองครับ Fortuna TCG Cafe and Store นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าตามชื่อเลยครับร้านนี้นะครับ TCG Cafe and Store ครับร้านนี้มีบรรยากาศสบายๆ เป็นเหมือนคาเฟ่ มีโซฟาให้นั่งสบายๆ และก็นอกจากนั้นก็ยังจำหน่ายการ์ดหลากหลายประเภท ซึ่งก็คือการ์ดข้างต้นที่ผมได้ระบุไว้นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าทางร้านนะครับก็ให้TD ผมมา1กล่องในราคาที่สุดแสนพิเศษนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมา unboxing กันนั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูสเปคของข้างในกันเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งเจ้า TD ชุดนี้นะครับก็ราคาตกอยู่ที่ประมาณ 650 บาทเท่าเดิมเลย เท่ากับ Trial Deck ของ Monster Strike เลยนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับยังมีการสุ่ม Triple R เพิ่มอีก 2 ใบด้วยนะครับ จากตัว SD จะมี Triple R 1 ใบใช่ไหมครับ แต่รอบนี้มันจะสุ่มมาเพิ่มอีก 2 ใบให้ครับ ก็คือเราจะมี Triple R ถึง 3 ใบเลย ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ Exclusive สมกับเป็น nation เงือกสายไอดอลจริงๆนะครับสำหรับเจ้า Lyrical Monasterio นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามา Unboxing กันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็กลับมาสู่ช่วง Unboxing กันอีกแล้วนั่นเองนะครับ โดย เรามาดูตัว Trial Deck ของ Lyrical Monasterio กันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม สวยมากเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าด้วยความที่ธีมนี้เป็นธีม School Idol ด้วยแหละก็ไม่แปลกนะครับที่ว่าดีไซน์ของ Bermuda Triangle Trial Deck ชุดนี้ครับจะเป็นธีมของมนุษย์นะครับก็คือนางเงือกมีขานั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดหลาย ๆ คนนะครับอยากจะเล่นแบบน้องเงือกแบบมีหางเหมือนเดิมนะครับ ก็แน่นอนครับก็สามารถไปเปิด Lyrical Booster 01 ได้เองครับ ซึ่งชุดนั้นนะครับจะมี SP ของตัว Nation เงือกนะครับแบบมีหางด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็สู้ๆนะครับทุกคนผมเชื่อว่าดวงทุกคนนั้นเปิดได้อยู่แล้ว แน่นอนครับว่า 3D เนี่ยก็เหมือนปกกล่อง 3D ทั่วไปครับเหมือนกับ Monster Strike เลยก็คือ ด้านนี้มันจะอยู่ข้างหน้านะครับ ด้านนี้อยู่ข้างหลังนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าสวยมากๆเลยครับ และแน่นอนครับว่าตัวที่เห็นหน้ากล่องนะครับว่าเป็นเกรด3ของเรานั่นเองครับที่ใส่ใน ride deck ก็คือเจ้าตัวของ ST Size ไครินั่นเองนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่ากล่องนะครับกับธีมสีฟ้าที่ตัดกับสีผมของน้องไคริกับ costume ของชุดนักเรียนเนี่ยค่อนข้างเข้ากันได้เจ๋งมากๆเลยครับ ส่วนด้านข้างนะครับก็เป็น ride line ของตัวเกรด2นะครับก็คือ ST Size คิโยระนั่นเองนะครับ และด้านข้างอีกข้างหนึ่งก็คือเป็น ride line เกรด1นะครับก็คือ ST Size นานามินั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันก่อนนะครับ นี่ไงครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีระบุไว้เลยว่าของข้างในมีอะไรบ้างกับการ์ดใน deck นี้นะครับประกอบด้วยการ์ดอะไรบ้างมีจำนวนกี่ใบนู่นนี่นั่นและนี่นะครับก็คือเจ้าวาฬที่ผมพูดไปข้างต้นแหละครับว่าโรงเรียนไอดอลโรงเรียนนี้ตั้งอยู่บนวาฬตัวนี้นั่นเองนะครับและแน่นอนนะครับว่าทุกท่านก็อย่าลืมไปสนับสนุนของ Official จากบริษัท Kit and Kit ด้วยนั่นเองนะครับชึบ นี่นะครับก็เป็นตัวของ Trial Deck นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของพวก Playmat กับคู่มือนะครับโอ้ โหเฮ้ยเฮ้ยจริงดิ นี่นะครับ คู่มือนะครับ เป็นน้องยูยุเวอร์ชั่นแต่งหญิงนั่นเองครับเรียกได้ว่า <laughs> เป็นคู่มือที่ทำมาเอาผมช็อกเหมือนกันนะครับที่ว่ายูยุแต่งหญิงเนี่ยมาอยู่ใน ปกคู่มือแบบนี้นะครับแต่เรียกได้ว่ารูปปกเป็นน้องยูยุนะครับในหน้าปกคู่มือเนี่ยค่อนข้าง คาวาอี้มากๆเลยครับท่านผู้ชมถึงแม้น้องเขาจะเป็นผู้ชายก็เถอะครับและต่อมานะครับก็คือ Playmat นั่นเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยนะครับคือผมชอบ Playmat แบบนี้มากเลยแบบ ถ้าเทียบกับ Playmat ของ Starter Deck นะครับ Playmat Starter Deck มันคือความคลาสสิกแหละครับแต่ว่า Playmat รอบนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะนำเสนอในธีมของ Pastel เรียบๆง่ายๆแล้วก็นอกเหนือจากนี้ยังมี QR code ไว้ศึกษากฎกติกาเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเจ๋งจริงๆอ่ะนี่แหละครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้ชมแบบเต็มๆนะครับก็จะเห็นได้ชัดว่า Playmat ธีมที่มันเป็นพาสเทลแบบนี้ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นตัว deck กับเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอแกะในส่วนของเคาน์เตอร์ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชม นี่ เราเก็บ ตัว deck ไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเคาน์เตอร์กันเลยแล้วกันนะครับนี่นะครับก็คือเคาน์เตอร์ของ Nation Lyrical Monasterio นั่นเองนะครับ ก็ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเคาน์เตอร์นะพลังรอบนี้นะครับก็ออกเป็นสีฟ้าเป็นพาสเทลอีกแล้วนั่นเองนะครับ ก็แน่นอนครับว่าเคาน์เตอร์รอบนี้ที่เขาให้มาเขาก็เป็นเคาน์เตอร์แบบบวก 1,000 บวก 2,000 บวก 3,000 บวก 4,000 นะครับ และก็เคาน์เตอร์สามัญที่ทุกคนต้องใช้นะครับก็เป็นเคาน์เตอร์บวก 5,000 บวก 10,000 บวก 15,000 บวก 20,000 นั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือตัว deck นั่นเองนะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยครับว่าตัวหน้ากล่องอย่างฟลอยของ ST Size Kairi นะครับ เรียกได้ว่าฟลอยเนี่ยค่อนข้างสวยมากๆเลยครับ หอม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 มากหอมมากก่อนที่เราจะมาสู่ความสามารถการ์ดเดี๋ยวผมขอดูสุ่มฟลอยก่อนนั่นเองครับก็แน่นอนอยู่แล้วคือตัวหน้ากล่องนะครับ ST Size Kairi นะครับเป็นฟลอยนะครับเรามาดูใบอื่นกันบ้างดีกว่านะครับ2นี่ครับฟลอยอีกหนึ่งใบของเราเป็น ST Size Kiyora นะครับลายเกรด2นั่นเองนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายน่าจะเป็น trigger นะครับ เจอแล้ว โอเค โอเคนะครับ trigger อะไรนะโอเค1 2 3และใบสุดท้ายนะครับก็เป็น Critical Trigger นะครับก็ เป็นฟลอยครับสวยงามจริงๆสวยงามมากเรียกได้ว่าฟลอยรอบนี้นี่ถือว่าทำสวยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะมาสู่ช่วงรีวิวความสามารถการ์ดนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์โต๊ะสักครู่หนึ่งและเรามา ชมความสามารถการ์ดของ Trial Deck ชุดนี้กันเลยแล้วกันนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เกรด3สุดคาวาอี้ของเรากันเลยดีกว่านะครับก็คือเจ้านี่เลย ST Size Kairi นั่นเองนะครับซึ่ง skill แรกของน้องก็มี skill ใน Vanguard auto นะครับเมื่อมันโจมตีนะครับ Soul Blast 1นะครับเลือก rear guard ของเรา2ใบนะครับและนำ unit นั้นขึ้นมือ กับอีก skill หนึ่งนะครับก็คือเมื่อจบ battle ที่ unit นี้โจมตีนะครับถ้าเราทำการ Persona Ride ใน turn นี้นะครับนำการ์ด2ใบบนมือ call ลงช่อง rear guard แต่ call ลงคนละแถวนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่ามีความเก่งระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็สมกับเป็น nation เงือกนะครับเอฟเฟกอย่างนี้ทำให้ผมนึกถึงเอฟเฟกเงือกสไตล์โอ s กูนั่นเองครับก็คือเงือกสมัย Original Series นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าแจ๋วมากๆเลยนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็คือ ride line อีกหนึ่งใบซึ่งเป็นเกรด2ของเราที่เราได้ foil triple R สุดแสนจะน่ารักนั่นเองนะครับซึ่งก็คือเจ้า ST Size Kiyora นั่นเองนะครับซึ่งมี skill ดังนี้ครับเมื่อ unit นี้ทำการโจมตีนะครับเลือก rear guard ของเรา1ใบนะครับดีดขึ้นมือได้เลยนะครับซึ่ง skill นี้จะเป็น skill ในช่อง Vanguard นะครับก็คือเราจะได้มือเพิ่มนั่นเองกับอีก skill หนึ่งครับ skill คอนในช่อง rear guard นะครับเมื่อ unit นี้ทำการ battle นะครับและได้รับ boost นะครับก็บวก 5,000 ก็คือถ้ามันได้รับ boost นะครับมันก็จะตี 15,000 และบวก boost ด้วยอีก 8,000 ก็ถือว่าตี 23,000 นะครับซึ่งเรียกได้ว่าแรงมากๆเลยนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็คือ ride line เกรด1ของเรานั่นเองนะครับคือเจ้า ST Size Nanami นั่นเองนะครับซึ่ง skill ของมันก็คือเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง Vanguard เลือก unit เกรด1หรือต่ำกว่าจาก drop zone นะครับ call ลงช่อง rear guard ในสภาพ rest นั่นเองนะครับ และอีก skill หนึ่งก็คือเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard นะครับพลังโจมตีของ unit นี้จะบวกเพิ่มอีก 2,000 นั่นเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้ skill ของไครินะครับดีดขึ้นมือแล้วก็ skill ไคริเมื่อตอน Persona Ride call ลงมาก็จะเป็นตีหมื่นได้ กับอีก skill ในช่อง van นะครับก็สามารถเอาการ์ดจากใน drop zone เราที่เป็นเกรด 1 หรือเกรด 0 นะครับ call ลงมาในสภาพ rest ซึ่งถือว่าการ์ด combo ได้ดีเหมือนกันกับอีกหนึ่งใบครับ โอ้ เฮ้ยเพิ่งเห็น โทษครับท่านผู้ชมพอดีผมเพิ่งเห็นครับ ก็นี่ครับ นี่นี่นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม ตัวเริ่ม SP นะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเขาให้ Triple R มาแค่ 2 ใบรวมกับตัวหน้ากล่องเป็น 3 ใบครับ แต่ว่า ดูเหมือนเราจะแจ็คพอตได้ SP มา 1 ใบครับ อันนี้ไม่มั่นใจนะว่า SP มันการันตีทุก กล่องหรือเปล่า เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โอเค ผมเช็คมาแล้วครับท่านผู้ชม ถือว่าเราแจ็คพอตแตกแล้วกันนะครับที่เราได้ SP มาครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมไปเช็คมาครับ ก็คือตัว Trial Deck นะครับจะมี Triple R อยู่ 3 ใบนะครับ รวมตัวหน้ากล่องและก็ตัวสุ่มนะครับ แต่รอบนี้นะครับเราได้ น้องตัวเริ่มของเราเป็น SP นะครับ ซึ่งก็คือน้อง ST Size Mi On นั่นเองนะครับ ซึ่ง skill ตัวเริ่มก็คือเมื่อถูก ride ทับ ถ้าเราเริ่มทีหลังจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ เรียกได้ว่าแจ็คพอตแตกสุดๆเลยครับ แล้วผมเพิ่งมาสังเกตนะ เพราะว่าตอนแรกอ่ะผม เช็คแค่ Triple R ครับ แต่ไม่นึกว่าเราจะได้ SP มาด้วยนั่นเองครับ ก็คือ ST Size Mi On นั่นเองนะครับ สวยงามมาก ต่อมานะครับก็เพียงการ์ดที่อยู่ใน deck นี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มที่เกรด 3 กันก่อนเลยนะครับ ก็คือเจ้านี่เลย ก็คือ ผู้มาโรงเรียนอย่างกระฉับกระเฉงนะครับเคลฟี่นะครับ ซึ่งมี skill ก็คือเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 10,000นะครับ จะเห็นได้ชัดว่ามันเป็นเกรด3นะครับ และ base พลังมันต่ำกว่าปกตินะครับ แต่ก็เข้าใจได้แหละ เพราะว่าเงือกอะครับเป็น clan ที่เล่นแบบดีดขึ้นมือ แล้วก็ call ลงมา แล้วก็ปั๊มพลังจำนวนมหาศาลนะครับ ก็เลยทำการลดพลังโจมตีให้มันมี base ต่ำๆหน่อยนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในฐานที่เข้าใจได้นั่นเองนะครับ โอเค งั้นเรามาดูที่เกรด2ไปต่อมานะครับ ก็ เป็นวานิลานะครับให้มา 3 ใบนะครับ ซึ่งผมขอไม่พูดถึงความสามารถของมันแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันคือวานิลาเนาะไม่มีความสามารถ ต่อมานะครับก็คือเกรด2นะครับ ซึ่งเป็นเกรด 2 ที่ base พลังต่ำอีกแล้วนะครับ เป็น base พลัง 8,000 นะครับ ก็คือเจ้านี่นะครับ เป็นโอ้แนว succubus นะครับท่านผู้ชม ซึ่งก็คือสาวน้อยผู้ตกต่ำจนจืดจางครับอาเบลนั่นเองนะครับ ซึ่งมี skill ก็คือเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard counter blast 1นะครับ พลังโจมตีบวกเพิ่มอีก 10,000นะครับ เอาจริงๆนะครับผมมองว่าเคียวฟี่อ่ะจะบวกพลังง่ายกว่านะครับ แต่ว่าอาเบลอ่ะเป็นเกรด2นะครับ ก็อย่างน้อยก็ intercept ได้แหละ และก็ตีถึง 18,000ด้วยครับ เรียกได้ว่าเจ๋งจริงๆครับสำหรับอาเบลนะครับ ต่อมานะครับก็คือเกรด 1 ใบต่อมานะครับก็คือเจ้า คันเซนการ์ดนะครับหรือ PG ของเรานั่นเองครับ ซึ่งผมขอไม่อธิบายเอฟเฟกต์แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมอธิบายมาหลายคลิปพอสมควรแล้วนะครับกับ Perfect Guard นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น นั่นแหละครับชุบและใบต่อมานะครับก็คือเกรดหนึ่งของเรานะครับที่เป็นเกรดหนึ่งที่ base พลังต่ำอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยค่อนข้าง เก่งนะครับ ซึ่งก็คือเจ้าสาวน้อยมัมมัมชิยะนั่นเองครับ ซึ่งมี skill ก็คือเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard นะครับทำการ soul blast 1นะครับ และเปิดการ์ดใบบนสุดจากกองลงช่อง rear guard นะครับ ถ้าเกิดไม่ call นำขึ้นมือ แต่ว่าเราต้องเลือกทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนั่นเองนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเจ๋งมาก ๆ เลยครับสำหรับเจ้าชิยะนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็คือ Over Trigger ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะครับ ก็คือเจ้าโอบาเรียนั่นเองนะครับ ซึ่งโอบาเรียนะครับมีเอฟเฟกต์ดังนี้นั่นเองครับก็คือ เมื่อ Drive Check ได้ใบนี้นะครับเลือก unit อีก1ใบพลังโจมตีบวก100ล้านนั่นเองนะครับซึ่งก็เท่ากับว่าเราจะมี unit พลังโจมตีบวก100ล้านถึง2ใบนั่นเองครับกับเจ้าโอบาเรียนั่นเองนะครับซึ่งโอบาเรียก็ reprint มาในชุดนี้ด้วยก็ถือว่าเจ๋งเหมือนกันนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ trigger ที่ให้มาในชุดนี้นั่นเองนะครับซึ่ง trigger ก็จะประกอบไปด้วย Critical Trigger 4 ใบครับ Draw Trigger 4 ใบ และก็ Front Trigger 3 ใบและสุดท้ายนะครับก็คือน้องฮิวสุดคาวาอี้ของเรานะครับ4ใบนะครับซึ่งแน่นอนครับว่า trigger พวกนี้ก็เป็น trigger พื้นฐานที่อยู่ใน Starter Deck อยู่แล้วนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเจ๋งจริงๆครับสำหรับ trigger สุดคาวาอี้พวกนี้นะครับการ์ดใบสุดท้ายนะครับก็คือ Set Order ของเรานั่นเองนะครับก็คือเจ้าน้องปลาวาฬของเรานะครับซึ่งให้มาถึง2ใบด้วยกันซึ่งก็คือ Special Life Tour ของทั่วทั้งโลกนั่นเองนะครับซึ่งเป็น Order Zone ที่มีเอฟเฟกก็คือ once per turn Counter Blast 2นะครับเลือก vanguard ของคุณ1ใบนะครับจะได้รับความสามารถก็คือ rear guard ของเราทุกใบจากพลังโจมตีบวกเพิ่มอีก 5,000 นะครับเรียกได้ว่า Set Order ใบนี้ครับก็ช่วยปั๊มบอร์ด ให้แข็งแกร่งขึ้นได้ดีสำหรับ nation Lyrical Monasterio นั่นเองนะครับและแน่นอนนะครับว่า nation นี้นะครับก็มีกิมมิคเจ๋งๆอีกเช่นเคยนะครับซึ่งก็คือกิมมิคการเรียงการ์ดนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวขออนุญาตทำการเรียงเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม โอเคครับนี่นะครับก็คือเรียงได้นะครับก็เรียกได้ว่าการ์ด6ใบเรียงมาได้สวยงามจริงๆเลยนะครับโดยเฉพาะ ST Size Me On นั่นเองนะครับที่เป็น SP ของผมเพียง1ใบนะครับเรียกได้ว่าเจ๋งจริงๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราขอเข้าสู่มิติของ Reaction กันเลยแล้วกันนะครับ3 2 เริ่ม
อะไรกัน จะบอกว่าเด็กคนนี้คือนางเงือกอย่างนั้นเหรอ นางเงือกจะมีขาได้ไงกันล่ะ ชิ บอกความจริงมาเดี๋ยวนี้นะ เฮ้อ เฮือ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  เฮือ เฮือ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  อะไรกันทั้งที่เงือกไม่จำเป็นต้องมีขาอยู่แล้วแท้ๆแต่ทำไมเด็กคนนี้ถึงมีขากันล่ะ นี่แหละคือ เรคเวียมยังไงล่ะนานี่หลังจากผ่านไป 3,000 ปีบนดาวเคราะห์เคร ไม่ว่าจะเผ่าพันธุ์ไหนบนดาวเคราะห์เครก็สามารถเป็นไอดอลได้ อุดมการณ์การเป็นไอดอลนั้นได้สืบต่อกันมาสู่ทุกเผ่าพันธุ์ จนทำให้เกิดเป็น Lyrical Monasterio ยังไงล่ะ
โอ้ เรียกได้ว่าลึกซึ้งมากๆเลยครับสำหรับ TD ชุดนี้นะครับ เรียกได้ว่าเจ๋งจริงๆนะครับสำหรับ Trial Deck และ Nation นี้อย่าง Lyrical Monasterio นะครับหลังจากนี้นะครับจะเป็นการให้คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับมาครับท่านผู้ชม โอเคนะครับสำหรับเจ้า Lyrical Trial Deck 01 นะครับอาฮวย Lyrical Monasterio นะครับผมคงให้คะแนนมันอยู่ที่ 10 เต็ม 10 แล้วกันนะครับท่านผู้ชมก็ต้องยอมรับจริงๆเลยครับว่า Trial Deck ชุดนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ support ผู้เล่นใหม่พอสมควรนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ครบครันในการเล่นพอสมควรเลยนั่นเองนะครับบวกกับการที่เป็นดีไซน์ของเงือกและไอดอลแบบมีขานะครับก็เจาะกลุ่มตลาดหนุ่มๆกับสาวๆได้ดีพอสมควรเลยนะครับแต่ผมคิดว่าหนุ่มๆเนี่ยก็น่าจะเจาะตลาดกลุ่มนี้ได้มากกว่านั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็เรียกได้ว่าเป็น nation ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับก่อนอื่นนะครับผมเองก็ต้องขอขอบคุณร้าน Fortuna มากๆเลยนะครับที่อุตส่าห์ให้ผมได้มารีวิว Trial Deck ชุดนี้และแถมยังได้ SP มาอีก1ใบด้วยนะครับท่านผู้ชม ดูสิสวยงามมาก สวยมาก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 นั่นแหละครับท่านผู้ชมก็แน่นอนนะครับว่ารายละเอียดของทางร้านทั้งเบอร์โทรที่อยู่และอื่นๆอีกมากมายนะครับผมจะทิ้งไว้ที่ description กับคอมเมนต์ข้างล่างนะครับก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Fortuna กันด้วยนะครับท่านผู้ชมแน่นอนนะครับว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย